สวัสดีครับ มารับประทานอาหารกันทุกท่าน เช้านี้ก็จะเป็น ผัก แต่ก็เป็นแกงเห็ดกระด้างนะครับ เห็ดกระด้างคือเห็ดขอนไม้ที่ แห้ง แล้วเขาก็เอามาแช่น้ำแล้วก็มาแกงอีกทีหนึ่งนี่ฮะ แม่เขาแกงใส่ปลา นะ มาทุกท่านมาทานข้าวด้วยกัน อึ๊บ เด็กๆอยู่บ้านนะฮะตอนนี้ ยังไม่หิวกัน ผมหิวก่อน ผมจัดก่อนนะทุกท่าน มาครับทุกท่านกินข้าว แกงเห็ดกระด้าง ใส่ผักขะแยง สุดยอด หอม หอมผักขะแยง เห็นบอก ปลาช่อน ปลาคอ กินข้าวคุณหนู
กินแล้วจ้า อันนี้กี่บาท อร่อยไหม
ขอบคุณครับ เรียบร้อย อร่อย คำสุดท้าย เรียบร้อย มื้อเช้า ง่ายๆสไตล์ผม อร่อยแซ่บนะฮะแกงเห็ดกระด้าง ซึ่งเป็นเห็ด ที่ แห้งแช่น้ำแล้วมาแกงอีกทีนึง อิ่มอร่อยทุกท่าน ส่วนด้านนี้แบบมาดูด้านนี้
กินแล้วเหรอ
อิ่มแล้ว
เพิ่งจะเสร็จ
เป็นไรเดี๋ยวไว้ลูกกิน
สวัสดีค่ะ
เมนูอะไร
ทำต้มเนื้อ อะไรเนื้อไก่เหรอ
เนื้อ
อืม
ขอชิมหน่อยดิ เขาเรียกว่าเศษไก่เศษเนื้อไก่วะนะ
เสร็จ เสร็จเนื้อไก่ก็ว่าอยู่
โอ้อร่อยจัง
เย่สุดยอดเลย
พอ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  ชิมเฉยๆนี่ฮะ เราจะมาชิมแล้วก็คอมเมนต์ คุณปุ้ย ไม่เกี่ยวนะว่าอิ่มแล้วหรือไม่อิ่มนะ โอ้อร่อยจังเลย
สุดยอดเลยไหม
อร่อยได้อยู่ ต้มไก่เนี่ยหาใบหม่อนมาใส่หน่อย ร้อน จับ เสียดายอิ่มแล้ว เสียดายอิ่มแล้ว เอา
เอาได้ไง ไม่ได้
ได้ ก็เป็นมื้อเช้านะฮะของวันนี้ทุกท่านก็จะเป็น ปุ้ยเขาทำต้มไก่นะครับต้มไก่ ส่วนผมก็กินแกงเห็ดกระด้างฝีมือของแม่
อืม
ก็อร่อยเหมือนเดิมนะใส่ใบผักขะแยงใส่ปลาช่อน จิ้มกับข้าวเหนียวแซ่บๆคือเก่าพี่น้องอร่อยมากเหมือนเดิม นะอย่างนั้นก็ ประมาณนี้แหละฮะเช้านี้ส่วนเด็กๆก็วันอาทิตย์ ก็ให้เขารีแลกซ์นั่งดูทีวีอยู่บ้านเนาะ
ค่ะดูการ์ตูนอยู่
ได้เปิดสักอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละครั้งก็ยังดีทีวีบ้านเรานะก็ประมาณนี้ทุกท่านขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ